สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Piper Crazy Life Story ของเรากันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้อง Piper ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะน้อง Piper ก็นอนหลับอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วค่ะ แต่ว่าที่เรามาเล่นน้องก็คือว่าเราอยากให้น้องไปเที่ยวตอนกลางคืนนะคะทุกคน <laughs> มันจะดีไหมนะไม่ใช่เที่ยวอย่างที่คิดนะคะทุกคนอาจจะพาน้องไปเปอร์ของเราไปที่ห้างค่ะ ไปที่ shopping mall นะคะของ The Sims Freeplay นะคะ โอเคเราก็จะให้น้องไปเปอร์ของเราทำการตื่นนอนนะคะทุกคนตอนนี้น้องก็ใส่ชุดนอนอยู่เดี๋ยวเรามาให้น้องเปลี่ยนกลับใส่ชุดเล่นของน้องนะคะ อันนี้เป็นชุดน้องที่เราเล่น EP ที่แล้วนะคะเราเปลี่ยนชุดให้น้องกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน เราก็จะเลือกชุดให้น้องใส่ไปเดินห้างนะคะทุกคน ให้น้องแต่งตัวยังไงดี อุ๊ยทุกคนชุดนี้น่ารักมากๆเลย ชุดน้องแมว อุ๊ย น่ารักมาก ทุกคนชุดนี้สวยมากเลย เดี๋ยวให้น้องใส่ชุดนี้นะ ก็รองเท้าผ้าใบนะคะ รองเท้าผ้าใบ มีแต่แบบนี้ ใช่แบบนี้ก็ได้เนาะทุกคน ก็ออกดูแบบแนวแนวดี สีม่วงแล้วกัน โอเค ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้น้องไปเปอร์ทำการโทรหาเพื่อนนะคะ call a friend ค่ะ โทรหาเพื่อนให้ชวนเพื่อนไปที่ห้างด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างกันเลย ตอนนี้นะคะน้องไปเปอร์ของเราก็อยู่กับเพื่อนของน้องแล้วนะคะ เพื่อนน้องคือแต่งตัวสบายมากค่ะทุกคนชิลมากค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องคุยกับเพื่อนกันก่อนนะคะทุกคน วันนี้เธอจะไปกินอะไรดี ฉันชวนเธอมาตอนกลางคืนนะเนี่ย คือฉันอยากจะกิน เรากิน MK ดีไหม ไก่ทอด ก็โอเคนะ นั้นเดี๋ยวเราไป ที่เธอว่าเลย โอเค เธอจะกินอะไร ฉันขอเป็นเบอร์เกอร์ละกัน โอเค ฉันก็เหมือนเธอ คุณลุงคะเอาเบอร์เกอร์2ที่ค่ะ โอเคจ้ะหนู เดี๋ยวรอสักครู่นะ เธอคิดยังไงเนี่ยชวนฉันมา ช้อปปิ้งตอนกลางคืน เอ้า เราเรียนมาทั้งวันเราต้องผ่อนคลายสิเธอ นี่ไปเปอร์ เธอนี่ช่าง คิดเลิศไปเลย เดี๋ยวเราไปดูหนังกันต่อนะ ถ้าเธออยากไปดูหนังก็โอเค เดี๋ยวฉันพาเธอไปดูหนังแล้วกันนะ งั้นเรากินเบอร์เกอร์ให้หมดกันดีกว่า ของฉันได้แล้ว เหลือของเธอ นั้นฉันกินก่อนเธอแล้วกัน ฉันไม่รอเธอแล้วนะ จ้าจ้า กินไปเลย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่พวกเขากินเบอร์เกอร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งพวกเขาไปดูหนังกันเลยค่ะ ดูหนังตรงไหนเนี่ย <laughs> โอเคที่ดูหนังอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะกดให้ทั้งคู่มากดที่นั่งกันเลยนะคะทุกคน นี่ไม่ใช่การเดทนะคะทุกคนนะ เขามาดูหนังกันเป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะทุกคน โรงหนังเขานี่คือแบบ โรงหนังเขาคือเงียบสงบมากเลยทุกคน คือไม่มีใครในโรงหนังเลยนะคะ ลูกค้าคนแรกน่าจะเป็นเพื่อนคู่ซี้สองคนนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าไปเปอร์ของเรา ไปมีเพื่อนซี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะทุกคนก็คือ <laughs> หลังจากที่เราไม่ได้เข้าเล่นนะแต่ว่าเราก็ จะทำให้ไปเปอร์ของเรามีเพื่อนซี้กันเลยนะคะทุกคน ซึ่งเพื่อนคนนี้นะคะก็เราจะมโนเป็นว่าเขานะคะมาชวนไปเปอร์แบบคุยเล่นเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนในมหาลัยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะจับให้พวกเขาเป็นเพื่อนคู่ซี้กันเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนน้องไปเปอร์ก็เดินมาที่โรงหนังแล้วนะคะ ซึ่งไปเปอร์ก็กำลังเดินมาค่ะ นึกว่าน้องไปเปอร์จะไปห้องน้ำนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้พวกเขาก็ทำการดูหนังนะคะทุกคน มาดูกันว่าพวกเขาดูหนังอะไรกัน พวกเขามาดูหนังโจรสลัดกันค่ะทุกคน โรงหนังเราเนี่ย มันช่าง น่าสนใจและน่าสนุกมากเลยนะคะทุกคน อุ๊ย อันนี้เราก็จะซูมมาที่ จอทีวีโรงหนังนะคะทุกคน เราดูไปพร้อมๆกันกับน้องๆนะคะ <laughs> เราต้องมาโฟกัสที่สองสาวด้วยนะคะทุกคน พวกเขาก็ดูหนังกันอย่างสนุกสนานนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่พวกเขาดูหนังเสร็จนะคะ ตอนนี้น้องไปเปอร์ก็กำลังรอเพื่อนสาวของน้อง เซลฟี่นะคะทุกคน คือเซลฟี่ได้คนเดียวนะคะทุกคนเข้าไป เราเข้าไปไม่ได้ แล้วให้น้องไปเปอร์เราเข้าไปไม่ได้ทุกคน เอาเป็นว่าน้องไปเปอร์ก็ต้องรอคุณเพื่อนนะคะ ถ่ายรูปจนเสร็จนะคะทุกคน <laughs> ระหว่างที่น้องไปเปอร์รอคุณเพื่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องไปเปอร์ไปเข้าห้องน้ำรอแล้วกันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ เพื่อนๆน้องไปเปอร์แล้วก็เพื่อนซีของเขานะคะ ได้ถ่ายรูปเสร็จเนาะน้องไปเปอร์ก็มาช้อปปิ้งนะคะทุกคน เลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ อุ้ยน้องวิ่งไปไหนนะคะ เราวิ่งตามน้องนะคะทุกคนทำไมเราเห็นแต่หลังคาทุกคน <laughs> อุ้ยผิด โอเค ตอนนี้นะคะน้องไปเปอร์ก็กำลังวิ่งช้อปปิ้งนะคะทุกคน ตอนนี้น้องก็ส่องที่ตู้กระจกหน้าร้านนะคะ อุ๊ย เสื้อตัวนี้สวยจังเลย ฉันวิ่งไปร้านอื่นดีกว่า น้องไปเปอร์ก็วิ่ง ฉันกลับมาที่ร้านเดิมนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เพื่อนน้องไปเปอร์ก็ไม่รู้วิ่งไปร้านไหนแล้วนะคะ คือเราก็มาดูน้องไปเปอร์นะคะ ว่าน้องไปเปอร์จะเลือกเสื้อผ้าร้านไหนได้หรือยังนะคะทุกคน น้องวิ่งมา <laughs> อุ๊ย ของเซลล์ลดราคา อุ๊ย รองเท้านี้มันช่างสวยเหลือเกิน ฉันใส่พอดีไหมเนี่ย ฉันวางไว้ที่เดิมดีกว่า เฮ้ย ฉันวิ่งไปร้านอื่นนะคะทุกคน โอเค น้องไปเปอร์ก็ ตอนนี้เหมือนน้องแบบ อุ๊ย อยากทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ในห้างนี้นะคะทุกคน น้องวิ่งมานี้อีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วนะคะ ไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบ ภารกิจของเขานะคะ ถ้าเรากดไปที่ช้อปปิ้งร้านใดร้านหนึ่ง คือตัวซิมของเราก็จะวิ่งหาเสื้อผ้าวิ่งหาตามร้านพวกนี้นะคะทุกคน แล้วก็ อุ๊ย เซลล์ตัวร้านตัว เซลล์เสื้อผ้าร้านตัวนี้น่าสนใจเลย แต่ดูสีเสื้อเหมือนตัวที่เราจับมาเมื่อกี้เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้อง ซื้อของเสร็จเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้น้องไปเปอร์ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มา2ใบเลย ตอนนี้เพื่อนน้องก็กำลังวิ่งใหญ่เลยค่ะทุกคน โอเค นี่มันจะเป็นภารกิจแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะได้แบบงานอดิเรก การช้อปปิ้งอะไรพวกนี้นะ โอเค โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่น้องไปเปอร์ก็ เลือกเสื้อผ้าเสร็จนะคะ ตอนนี้น้องก็ <laughs> มาลองเล่น อะไรสักอย่างนะคะทุกคน เป็นของเล่นนะคะ แบบสามารถบินว่อนในนี้ได้นะทุกคน <laughs> ดูสิน้องเล่นใหญ่เลยนะคะ ลอยได้ทุกคน น้องลอยตัวได้ คือเพื่อนน้องอยากให้เข้ามาเล่นด้วยทุกคน แต่มันเข้าไม่ได้ มันเข้าได้แค่คนเดียวอะ ก็โอเคให้น้องไปเปอร์เราเล่นคนเดียวไปนะคะทุกคน ดูสิ สนุกใหญ่เลยอะ บินแบบ แบบมโนว่า เฮ้ย ฉันบินได้ ฉันมีปีกนะคะทุกคน ว่ายน้ำเหมือนกบเลย <laughs> โอเค เราซูมไปดูใกล้ๆน้องดูค่ะทุกคน วี่ น้องก็บิน วี่ <laughs> เฮ้ย ดูสิทุกคน น้องบินได้ น้องไปเปอร์ของเราบินได้ค่ะทุกคน <laughs> อุ้ยเสียดายนะ ให้เพื่อนเล่นด้วยไม่ได้อะทุกคน โอเค ค่ะทุกคนหลังจากที่พวกเขาได้เจอกันแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเขาก็ มาพักดื่มน้ำนะคะ ทุกคนหลังจากที่ได้ช้อปปิ้งกันเหนื่อยล้ามากเลยนะคะ ก็จะมา นั่งร้านนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะคุณลุงขายน้ำผลไม้ก็กำลังทำน้ำผลไม้เพื่อพวกเขาอยู่นะคะ ทุกคนพวกเขาสั่ง น่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าให้พวกเขาสั่งน้ำสมูทตี้แล้วกันนะคะ ทุกคนเพื่อสุขภาพนะคะ โอเค ตอนนี้น้องไปเปอร์ก็ได้น้ำแล้วนะคะ ก็เหลือของเพื่อนน้องไปเปอร์นะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ทั้งสองก็ได้น้ำครบแล้วนะ ตอนนี้เขาก็กำลังคุยกันนะ ไปเปอร์ เธอได้อะไรมาบ้าง นี่ฉันก็ได้เยอะเลย ฉันก็ ได้เสื้อได้ชุดเดรสด้วยนะเธอ อุ้ยเธอดีมากเลย ของฉันก็ ได้เสื้อผ้ากางเกงทั่วไป เท่านั้นก็ดีแล้ว เราไม่มีตังค์ช้อปปิ้งขนาดนั้นหรอก เธอก็พูดถูกนะไปเปอร์ โอเค วันนี้เราก็ช้อปปิ้งเหนื่อยมากพอแล้ว เดี๋ยวฉันขอกลับก่อนนะ เดี๋ยวเราแยกทางกันตรงนี้เลย โอเค ขอบใจมากเลยที่เธอชวนฉันมาเป็นเพื่อน งั้นไว้เจอกันที่โรงเรียนแล้วกันนะ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้น้องไปเปอร์ของเราก็ได้มาถึงที่หอพักของน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องไปเปอร์อาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันเลยนะคะทุกคน หลังจากที่ได้ไปช้อปปิ้งมาเหนื่อยๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาน้องไปเปอร์ของเราไปช้อปปิ้งตอนกลางคืนค่ะ ทุกคนก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ ไว้มาพบกับน้องไปเปอร์ของเราเป็น EP หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปของน้องไปเปอร์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราปิดไฟให้น้องกันค่ะ